บรรยากาศการฝึกซ้อมของทีมรักบี้ เจ็ด คนชุดซีเกม ที่สนามรักบี้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นไปอย่างเข้มข้น ท่ามกลางความตื่นตัวของการเป็นเจ้าภาพซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพในเดือนธันวาคมนี้ โดยบิ๊กต้นพันตำรวจโทกุลธนประจวบเหมาะ นายกสมาคมกีฬารักบี้ฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้เดินทางไปเยี่ยมชมและให้กำลังใจนักกีฬาอย่างใกล้ชิด ซึ่งนับเป็นการส่งสัญญาณความสำคัญของกีฬาประเภทนี้ในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้อย่างชัดเจน พันตำรวจโทกุลธนประจวบเหมาะ ได้ยืนยันเป้าหมายชัด ว่าต้องการพาทีมรักบี้ไทย ประกาศศักดาคว้าเหรียญทอง โดยเฉพาะทีมหญิงมีความมั่นใจแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ส่วนรักบี้ชายยอมรับว่าเป็นความท้าทาย เพราะว่าคู่แข่งในอาเซียนล้วนแข็งแกร่ง แต่หากสามารถทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ มั่นใจว่ามีเหรียญทองอย่างแน่นอน
นี้ได้มาชมการฝึกซ้อมของทีมรักบี้ทั้งทีมชายทีมหญิงชุดซีเกมเนี่ยในในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วเป็นไงบ้างครับพี่
ก็อย่างที่เรียนไปนะครับ มาดูเด็กๆเอาเป็นทีละทีมแล้วกัน ทีมหญิงก็อย่างที่บอกไปนะฮะ สมบูรณ์ทุกคนก็มีเจ็บเข่าคนหนึ่ง นะคุณน้องเดียนเดียนอาโคจานะครับ ก็แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรอย่างที่พี่บอกไปก็คือ เกินร้อยอ่ะพันเปอร์เซ็นต์เหรียญทองนะครับ ส่วนทีมชายก็มีเจ็บนิดหน่อยคนสองคนแต่ในเมื่อเราส่งชื่อไปแล้วเนี่ย ก็ต้องรอให้เขาอาการดีขึ้น ก็อย่างที่บอกครับทีมชายเนี่ย มันสูสีกัน สี่ทีม มันแล้วแต่จังหวะใครดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความคาดหวังเนี่ยเราติดหนึ่งในสาม แน่ๆนะครับแต่ถ้าเกิดเรารอบรองเนี่ย เราสามารถที่จะเข้าไปสู่รอบชิงได้วันนั้นเชื่อว่าเหรียญทองนะครับ เด็กๆเยาวชนแล้วก็แฟนคลับของรักบี้นะครับขอให้มาชมที่สนามก็ได้หรือว่าเปิดทีวีดูถ่ายทอดสดนะครับถ้ามาไม่ได้จริงๆนะครับน่าจะเป็นช่อง True Vision มั้งนะฮะหรือไม่ก็ฟรีทีวีเดี๋ยวสมาคมจะประสานส่งข่าวต่อไปโดยเฉพาะยิ่งทีมชาย ถ้าที่ไปที่สนามได้เนี่ย ก็จะเป็นอีกหนึ่ง หนึ่งแรงหนึ่งกำลังใจที่จะทำให้เขาได้เหรียญทองเพราะว่าเล่นในบ้านเราถ้ามีคนดูเยอะๆเชียร์เยอะๆกองเชียร์ช่วยกันนะครับเป็นคนที่แปดเป็นคนที่สิบสี่เนี่ย ก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ก็ฝากพี่น้องประชาชนทุกคนครับ
ในส่วนของความมั่นใจในเหรียญทองของทีมรักบี้หญิงไทย มาจากรากฐานที่แข็งแกร่ง ซึ่งถูกบ่มเพาะมาอย่างยาวนาน โดยมีนักกีฬาคุณภาพ อย่างร้อยเอกหญิงอุทุมพรเลี่ยมรัตน์หรือที่ใครหลายคนรู้จักในนามกัปตันทุม นักกีฬารักบี้ระดับตำนาน ที่เคยรับใช้ชาติมาถึง ยี่สิบ ปี ซึ่งซีเกมครั้งนี้จะเป็นซีเกมครั้งที่ ห้า และเป็นซีเกมครั้งสุดท้ายของเธอ โดยเธอมั่นใจว่าจะสามารถพาทีมคว้าเหรียญทองซีเกม ให้แฟนๆกีฬาชาวไทยได้ภูมิใจแน่นอน
ก็ตอนนี้ความพร้อมของทีมก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทั้งความแข็งแรงความฟิต มันก็เหลือแค่รูปแบบเกมที่เราต้องซ้อมร่วมกันเพื่อสร้างความเข้าใจแล้วก็ ความเข้าใจในเกมด้วยกันนะคะ ก็จะมีมาเลแล้วก็สิงคโปร์ค่ะที่ที่เป็นคู่แข่งเรา แต่ว่าครั้งที่ที่ผ่านมาที่ฟิลิปปินส์ค่ะ ฟิลิปปินส์เขาได้เข้าชิงกับเรา แต่ปีนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นม้ามืดหรือเปล่า แต่ว่าในในปีสองปีนี้ก็คือมีสิงคโปร์กับมาเลค่ะ ก็มั่นใจค่ะยังไงเราได้เหรียญทองแน่นอนค่ะ เราแค่รักษามาตรฐานของเราให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่เรามีอยู่ค่ะ
ในส่วนของทีมรักบี้เจ็ดคนชาย แม้ว่าจะถูกประเมินว่าการแข่งขันจะสูสี แต่ทีมชุดนี้ก็เต็มไปด้วยพลังหนุ่มและไฟแรง นำโดยผู้เล่นที่มีความแข็งแกร่งและหลากหลายตำแหน่ง อย่างซันนี่เกิดเกล้าเวชโชกิติกร ซึ่งหากพวกเขาสามารถรวมพลังและเล่นได้อย่างคงเส้นคงวา เป้าหมายคว้าเหรียญทองก็ไม่ไกลเกินเอื้อม โดยเกิดเกล้ายอมรับว่าฟิลิปปินส์คือคู่แข่งที่น่ากลัว แต่ก็เชื่อมั่นในจุดแข็งของทีมที่มีความยืดหยุ่นและหลากหลาย จะสามารถไปถึงการคว้าเหรียญทองได้
คิดว่าเอ่อทีมมีรูปแบบที่ยืดหยุ่นแล้วก็หลากหลายครับ เป็นผู้เล่นที่ตัวใหญ่ด้วย แล้วก็ในทีมเรามีความสนิทสนมกันมาก มีอะไรเราก็พูดกันได้ตลอดแบบตรงนี้ไม่ดีตรงไหนไม่ดีเราก็สามารถปรับกันได้ตลอดเวลาครับ จริงๆก็มีสูสีอยู่ก็เอ่อมาเลสิงคโปร์แล้วก็ฟิลิปปินส์ครับ แต่ที่ผมมองว่าน่ากลัวก็น่าจะเป็นฟิลิปปินส์ครับ เพราะว่ามีผู้เล่น import มาหลายคน ผมคิดว่าก็อย่างอย่างน้อยๆก็คือติดเหรียญแน่ๆครับ แต่ก็ไม่ไม่อยากประมาทครับ ก็คิดว่าทีมเราเตรียมพร้อมมาดีก็มีโอกาสได้เหรียญทองครับ ก็มาเชียร์รักบี้เจ็ดคนทีมชาติไทยกันเยอะนะครับ ที่สนามทูปะเตมีครับ วันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ธันวาครับ เชียร์ทีมชาติไทยกันนะครับ
และนี่คือการเตรียมความพร้อมที่ถูกกลั่นกรองมาอย่างดี เพื่อเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ สองเหรียญทองในมหกรรมกีฬาซีเกม ของทีมรักบี้ไทยเวลานี้ ทุกอย่างถูกวางเอาไว้หมดแล้ว เหลือเพียงแค่จังหวะสุดท้ายที่นักกีฬารักบี้ไทยจะได้ลงสนามไปพิสูจน์ตนเอง มาร่วมกันส่งเสียงเชียร์ให้ดังกึกก้อง เพื่อเป็นพลังให้กับทัพรักบี้ไทย ได้ทำตามเป้าหมาย สร้างความภูมิใจให้กับคนไทยทั้งประเทศกฤษณาธิติปริวัติ และทีมข่าว TNN สปอร์ต รายงาน
ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม TNN สปอร์ต นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์และกดแชร์ให้กับทุกคอนเทนต์ออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกรายการสด และไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอที่น่าสนใจของทุกรายการเลยครับ